ทุกวันนี้ยังไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเองอ่ะจะมาเป็นเทรนเนอร์สายสุขภาพ เพราะเมื่อก่อนนะเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลย คิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีเวลาแล้วก็ตามใจปากอยากกินอะไรก็กินหมดเลยค่ะ จากตอนแรกอ่ะเป็นคนผอม เอาไปเอามาลงพุงค่ะ กลายเป็นว่าไม่กล้าแต่งตัว แล้วก็ไม่อยากใส่บิกินี่เลยค่ะ พอถึงจุดหนึ่งอ่ะเราเริ่มรู้สึกว่าเวลาทำกิจกรรมต่างๆ หรือไปไหนมาไหนเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยง่ายค่ะ ก็คือใส่ชุดก็ไม่สวยนะตอนนั้นอ่ะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย รู้สึกเฟลกับตัวเองมากๆ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็เลยหันมาออกกำลังกายแล้วก็กินคลีนค่ะ ช่วงแรกเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อค่ะ อยากล้มเลิก แต่ก็ได้ Ready นี่แหละค่ะ ที่ทำให้มีแรงสู้ต่อไป ถ้าเหนื่อยนะก็แค่พักดื่ม Ready แล้วก็ไปสู้ต่อค่ะ แล้วพอเราตั้งใจเนี่ยก็คือผลลัพธ์ก็ดีขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เราก็รู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วก็ความมั่นใจทุกอย่างมันก็เริ่มกลับคืนมาค่ะ เวลาเพื่อนมาเจอเราเขาก็จะมาทักว่าเนี่ยช่วงนี้ไปทำอะไรมาหุ่นดูดีขึ้น แล้วก็สุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นด้วย รู้สึกตัวเองแข็งแรงขึ้นมากค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยก็เสพติดการออกกำลังกายไปเลยค่ะ ก็กลายเป็นความชอบ หรือเรียกว่าเป็น passion เลยก็ได้ค่ะ ก็เลยเริ่ม train ให้เพื่อน แล้วก็เปิดเพจ แล้วก็ทำช่องออกกำลังกายด้วย หลายคนน่าจะผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเคยออกกำลังกายด้วยกัน ตั้งแต่นั้นก็ทำงานด้านนี้มาโดยตลอดเลยค่ะ แล้วก็ล่าสุดภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รางวัล Thailand Social Award นะคะ สาขา Health and Fitness ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลระดับประเทศนะคะ ก็อยากขอบคุณผู้ติดตามที่ support ค่ะ แล้วก็ทีมงานแล้วก็ครอบครัว ก็ถือเป็นกำลังใจดีๆค่ะ ในการผลิตทำคอนเทนต์ออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆค่ะ ดาก็อยากส่งต่อพลังนี้ให้ถึงสาวๆทุกคนเลยนะคะ ให้แบบลุกขึ้นมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี หุ่นที่สวยงามนะคะ แล้วก็เราลองตั้งเป้าหมายชัดเจนดูค่ะ แล้วก็ลองพยายามดูสักครั้งนะคะ มันคุ้มค่ะ แค่เราเริ่มแล้วก็ลองทำดูก็ได้ค่ะ เริ่มจากอะไรที่แบบง่ายๆก่อน อย่างเช่นการเดินการวิ่งนะคะ อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ แล้วถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์ค่ะ แล้ววันหนึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเองเนี่ยคือมาไกลนะคะ ตอนนั้นเราจะ happy จริงๆเลยค่ะดาว Red Ready นะคะ ขอฉลองทุกความสำเร็จของผู้หญิง แล้วก็สนับสนุนพลังของพวกเราค่ะ ในวัน International Women's Day นะคะ ดื่ม Ready พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ แล้วอย่าลืมแชร์ความสำเร็จของตัวเองกันนะคะ เดี๋ยวดาวเราอ่านค่ะ